สองแสนสามสิบเอ็ด
โอ้สอง
แม่นต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเบิ่งอาหารสดกัน
โอ้โห
ญี่ปุ่น
อวตารอ่านเป็นอย่างนั้น
เที่ยงในตอนเช้าเนาะทุกเช้าจะต้อง ได้กินเนาะ สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นแลงวันเสาร์มาเฮ็ด vlog อีกแล้วมาที่พากซันมื้อนี้จะมาซูเปอร์มาร์เก็ตมื้อนี้เป็นแลงวันเสาร์หลังจากที่พักผ่อนมาหมดมื้อก็เลยว่าอยู่เฮือนหมดมื้อเลยมื้อนี้ก็เลยว่าออกมาลิ้นซูเปอร์มาร์เก็ตมาหาของกินแน่แล้วก็คิดอยากกินอาหารจีนเพราะบ่ได้กินดนแล้วก็เลยมาซอกซื้ออาหารจีนมื้อนี้มากับคนเก่าคนเดิมจูดี้ โอเค เปิดวาร์ป ไอ จี Facebook อยู่ดีเนาะโอเคเฮาไปกันเลย ก่อนจะเข้าห้างทุกเทื่อเนาะเราก็จะมีมาตรการคุมเข้มในการวัดอุณหภูมิแล้วก็ อ่าแล้วก็ล้างมือด้วยเจลทุกๆครั้งก่อนที่จะเข้าไปนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะลงไปซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตจะอยู่ในชั้นใต้ดินอีกอีกชั้นหนึ่งจะชั้นใต้ดินบนจอดรถเลย ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่ ชั้นหนึ่งเพราะว่าย่างเข้ามาทางประตูหน้าโอเค อ่าแม่นต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเบิ่งอาหารสดกันเนาะสำหรับอาหารสดอยู่นี่ก็จะมีส่วนหลาย signature ของภาคซันสำหรับอมตะแมนแซลมอน ซึ่งแซลมอนอยู่นี่แบบว่ามันสดหลาย แบบสีมันงามยังสดอยู่เนาะโอเค signature ของเราก็คือแซลมอนเนาะ
ตาซื้อตัวนี้ให้กินเลย
<laughs> ตัวไหนก็
เอาตัวนี้
โอเค
นี่โอแพง
signature สำหรับสำหรับข้อยเองเนาะครับว่า signature ที่แบบว่าดีที่สุดในภาคซันก็คือแซลมอนนะเบิ่งแบบโคตรสดเลยโอเคจูดี้จับขึ้นมาตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามพันเสาสามพันเสาสามพัน
สองแสนสามสิบเอ็ด
โอ้สองแสน
สำหรับอาหารที่ตะมักกินเนี่ยทุกๆเช้าก็จะส่วนหลายก็จะเป็นประเภทพวกครัวซองคือประเภทนี้เนาะก็จะโอเคเป็นคนที่มักกินตอนเช้าแต่วันนี้กระจายไปแล้วสองอันประมาณนี้เนาะ
ใส่เขาเบิ่ง
ปิดคลิปเลย โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นซาจีนเนาะซึ่งตอนนี้อยู่จีนกับมักกินอยู่นี่ก็มีคือกันหลายเองเนาะจูดี้ตั้งแต่จะมากินนะมาเกียงในตอนเช้าเนาะทุกๆเช้าจะต้องได้กินที่นี่มึงยังเป็นตาแซ่บขนาดจีนหรือเกาหลีวะนี่
น้ำสาจี โอ้โห
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เอามาตาอ่านเป็นอย่างนั้น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เป็น
ญี่ปุ่นเหรอ
ตาแซ่บเนาะ
ลองต้องลอง
อืม ลอง
เทสเหรอ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่พวกเอ่อ ingredient ที่แบบว่าเป็นพวกน้ำสลัดหรือว่าเครื่องเทศต่างๆ โอเคจูดี้โซดู จะมีน้ำสลัดญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องเทศ น้ำสลัดญี่ปุ่น
เป็นอย่าง
<laughs> แล้วก็เอ่อผงจีนคือพวกนี้ก็น่าจะเป็นประเภทเอาไปใส่ซุปเฮ็ดเป็นซุปแบบจีนๆเครื่องเทศโอเคให้ไปย่างต่อย่างต่อจูดี้พวกซอสมักเล่นต่างๆก็มีราคากะถ้าก็ท้องตลาดทั่วไปเฮ็ดอย่างมึงจับขึ้นมาโลด
เครื่องเทศ เอามาตะ
<laughs> เดี๋ยวพวกสปาเกตตี้พวกเส้นอหย่างก็มี
เอามาตะจ่ายให้บ่มื้อนี้
<laughs> โอเค เอาเส้นมาเบิ่งดูเจ โอเค ตอนนี้เรามาพวกเส้นเส้น มันจะมีพวกกอลานี่เส้นพาสต้า สปาเกตตี้ เอาสปาเกตตี้มาเบิ่งดูจุดิ นี่คือสปาเกตตี้นะ จับ product
บ่โตหลาย
เนี่ย สปาเกตตี้
โตหลาย เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เรามาทางนี้ก็จะเป็นซอสเรียกว่าจะเป็นซอสเผ็ดเกาหลีก็จะมีนะคือนี้จะเป็นซอสเผ็ดคูณสองนะก็จะมีขายอยู่พักสั้นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ใครอยากได้ซอสแบบเผ็ดเบาๆบ่เผ็ดหลายคือคาโบนาร่าสิก็จะมีคือกัน โอเค พวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่าผงจุ่มจีนที่แบบเป็นยี่ห้อไหดีเหลาซึ่งเป็นแบบแบรนด์ที่ดังที่สุดอยู่ในจีนซึ่งแบบร้านจุ่มไหดีเหลาเป็นร้านจุ่มที่แบบแซ่บแล้วก็ดีที่สุดคนเข้าหลายที่สุดเลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่แถวพวกขนมขบเคี้ยวจับมาดูจากอัน โอเค hot chili เล hot chili โอเค ก็จะมีรส original โอเค โอเค ตอนนี้เราได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตแมันเพิ่นปิดอยู่ที่แปดโมงเพราะปกติจะปิดเก้าโมงแต่ด้วยสองสถานการณ์แบบโควิดแบบนี้เนาะเพิ่นจะมีมาตรการคุมเข้มแล้วก็จะปิดอยู่ที่แปดโมงขอบใจทุกคนที่ติดตามพวกเราแล้วก็พบกันใหม่ใน vlog หน้าก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เด้อบ๊ายบาย